สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องฟิล์มนักเรียนม.6 ยูทูบเบอร์ดังเล่นกับช้างคุณตาเผยตรงคำทำนายจากเหตุการณ์สลดน้องฟิล์มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ถูกพบศพเสียชีวิตปริศนาอยู่ในป่าข้างโรงเรียนซึ่งทางคุณครูไปพบน้องฟิล์มนอนหมดสติอยู่ในป่าหลังโรงเรียนหลังจากร่วมกันกับเพื่อนวิ่งหนีครูฝ่ายปกครองเพราะไม่อยากร่วมกิจกรรมสวดมนต์เมื่อวันที่ 2 กันยายนที่ผ่านมาทางแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่าหัวใจล้มเหลวซึ่งทางครอบครัวของน้องฟิล์มก็เกิดความสงสัยและขอให้ฝ่ายงานเกี่ยวข้องตลอดจนทางโรงเรียนช่วยชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมกับแสดงความรับผิดชอบต่อมาก็ทราบว่าน้องฟิล์มเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังช่อง Family สีทับไทยโดยน้องมักจะโพสต์คลิปที่ตนเองเล่นกับช้างชื่อว่าเจ้าสุพรรณสาวัย3 ปีของพ่อน้องฟิล์มซึ่งน้องฟิล์มก็ได้เลี้ยงและคลุกคลีด้วยกันมาโดยตลอดทั้งนี้คุณตาของน้องฟิล์มเจ้าของช้างชื่อว่าเจ้าหนุ่มเสกที่เคยแสดงภาพยนตร์มาแล้วหลายเรื่องกล่าวว่าเครือญาติมีอาชีพเลี้ยงช้างมานานหลังจากหลานเสียชีวิตก็ได้ไปดูหมอหมอดูทักว่ามีผีในป่าตรงจอมปลวกต้องการน้องฟิล์มไปอยู่เป็นหลานด้วยเมื่อมาเชิญวิญญาณน้องกลับบ้านพบว่าจุดที่น้องล้มลงมีจอมปลวกจริงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ขอบคุณครับ